เรื่องย่อละคร คุณพี่เจ้าขา ดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ นิทรามีผู้ชายมาติดพันไม่ขาดสาย โดยเฉพาะกัปตันจอห์นสันที่หลงรักบุญตาจนถึงขั้นยอมวางมัดจำไถ่ตัวให้ ไม่ต้องรับแขกในโรงแม่แฟงอีกต่อไป ทำเอาคุณฉายร้อนใจกลัวจะเสียบุญตาให้คนอื่น ส่วนทางด้านเจ้าสัวทอง อดีตนายเงินที่หลงรักบุญตาก็ตามมาติดพันไม่เลิก ทำให้เกสรเมียเจ้าสัวทองไม่พอใจอย่างมาก แต่แล้วนิทราก็ต้องเจอกับคดีฆาตกรรมชวนน่าสงสัย เมื่อลำดวนน้องสาวของช่อ นางคณิการ่วมสำนักได้หายตัวไปอย่างปริศนา ก่อนจะถูกพบเป็นศพอย่างมีเงื่อนงำ งานนี้นิทราได้พุ่งเป้าไปที่แม่แฟงว่ามีความน่าสงสัยมากที่สุด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในละคร คุณพี่เจ้าขา ดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ ทางช่อง 3 ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ